วันนี้ครูส้มจีนเขาตรวจห้องใครอะ
ตรวจหมดแล้วเหลือห้องเธออะ
อ้าวเก็บตุ๊กตาดิ
โอ้ย
ตีของ
ฉันทำเป็นแล้ว
ให้อภัยไข่จุ่มซอสหวานคือรือไหม
เคี้ยวมันให้แหลก
ฉันไม่เป็นไรหรอก
ฮัลโหลได้ข่าวว่าหุ้นตกเหรอ ช้อนมาสัก50ตัวสิ
พูดได้คำเดียวว่า
เสี่ยอ้วน เฮ้ย หยุดไม่อยู่แล้ว ร้านนี้ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ FC
ฝนตกหลังคาเสียงดังหน่อยนะคะแต่ความอร่อยยังเหมือนเดิม ขออภัยที่เสียงดังทอดหมูกรอบต้องใจเย็นๆ
คุณรักลุงซื้อตุ๊กตาทหารมาเล่นเลยเหรอ
หากไม่มีลุงวันนั้น มองผมไม่อ้วน
ทำไมไม่ลองต่อ
อ้าวถ้าผมร้องต่อผมก็บินดิ
อ๋อบินอยากเป็นทหารอากาศเหรอ
โอ้ยตัวนั้นก็ชงยังเลยโอ้ยแต่ผมก็บินจริงหรอกไปขายข้าวไป ผมน่ารักลุงที่สุดเลยไม่อยากจะว่าลุง
วันนี้ร้านเจ๊แก้วขายก๋วยเตี๋ยวเอ๊ะไม่ใช่ขายเลยเจ๊อ้วน
ข้าวมันหมูกรอบ
มีอะไรกันบ้างไปดูเลยจ้า เริ่มกันจากข้าวมันหุงใหม่ๆร้อนๆ
มันจะหอมเหลือเกิน
ตามด้วยไข่ต้มนุ่มๆฟินๆเห็นหมูกรอบกันไหมจ๊ะชิ้นเบ้อเริ่มเติบ ใหญ่มากเลยนะสองชิ้นเนี่ยวัยรุ่นตามด้วยน้ำซุปหอนๆพร้อมขายแล้วจุ๊บ
วันนี้ทำไมคุณย่าสดใสจังเลยครับ
อ้าวค้าขายก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสที่ลูก
เฮ้ เฮ้
เฮ้ เฮ้โอ้ยเอ็งจะอินอะไรนักหนาเนี่ย
มันต้องเชียร์
เกิดข่าวเนี่ยมาโดนหน้าสวยๆของเจเอลโลจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้อ่ะมันยังไม่เกิด
อ้าวพรุ่งนี้มีเรื่องดี
ได้เดี๋ยวจัดให้เฮ้ เฮ้ กับฉันอะเมื่อไหร่ก็ได้
เก่งเก่งแต่กับข้าแล้วทำไมไม่ไปเก่งกับคนอื่นบ้าง
ไม่อะกลัวพรุ่งนี้เจอศอกนะ
สดสดอีกแล้ววันนี้ครูส้มจีนเขาตรวจห้องใครอะ
ตรวจหมดแล้วเหลือห้องเธออะ
อ้าวเก็บตุ๊กตาดิ
โอ้ยความเรียบร้อยศูนย์
โลฉันไปก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ครูค่ะสวัสดีค่ะ
เออดีดี เนี่ยดินเบาครูแจกกลับบ้านก็ไม่เก็บตุ๊กตาก็ไม่เก็บ ถ้ามันมีชีวิตจะสงสารมันบ้างไหม มันคงจะร้องไห้แล้วบอกว่าทิ้งฉันไว้ทำไม
หนูฟังแล้วหนูเศร้าเลย
แล้วทำไมเธอถึงทำแบบนี้ฮะเด็กหญิงยามโล
ท่านผู้ชมว่าคุณครูเขาเล่นใหญ่เกินไปไหมคะ
ว่าอะไรนะ
ความเรียบร้อยศูนย์
ครูยังไม่จบเลย
เออเดี๋ยวจด สงสารตุ๊กตาก็ให้ศูนย์
เอ้ามีด้วยเหรอคะ
มี
รวมๆแล้วติดลบ50
อ้าว
เอาครูไปแล้วเก็บให้เรียบร้อย
เอ้าแล้วบอกสงสารมันไงคะ
สงสารอยู่แต่ให้เก็บเอง
กี้บอกให้เอากรรไกรมาไง
เอ้าคุณประกอบทีวีไม่เอากรรไกรมาเหรอ
ฮัลโหลได้ข่าวว่าหุ้นตกเหรอ ช้อนมาสัก50ตัวสิ โอเคโอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกน้อง อะไรนะ
เฮ้ยอ้วนขายของไม่ประกอบให้หรอ
คุณเห็นไหมผมซื้อหุ้นอยู่
พูดได้คำเดียวว่า
เสี่ยอ้วน
เฮ้ย ใช่50ตัว
50ตัวนี่ปลาหมึกเหรอ
เออขัดขาวๆนะปลาหมึกอ่ะเฮ้ยจะบ้าเหรอผมซื้อหุ้นอยู่เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยทุกคนเจ้าโลมัน
เฮ้ยเงียบสิ
จ้า
มีหุ้นช็อกโกแลตไหม สัก4ตัว เอออย่าลืมหุ้นขนมหวานด้วยผมชอบกินนะเคจบแค่นี้แหละ
เฮ้ยพวกเราเจ้าโลมัน
เงียบสิ ฮะน้ำขึ้นเหรอก็รีบตักสิ เรื่องแค่นี้ให้ผมสอน ลูกน้องไม่ได้เรื่อง ติดสิ ได้แล้ว
นี่เด็กชายกายห้องเด็กหญิงยำโลนะรกมากเลยอ่ะ
ใช่ครับไม่เหมือนห้องผม
เดี๋ยวเจอกัน
ห้องผมอะเนียน
จริงหรือ
จริงครับวันนี้รับประทานอะไรดีครับ
ครูอยากกินสุกี้แห้งมีไหม
ไม่มีครับมีแต่ข้าวมันหมูกรอบ
งั้นจัดมา1จาน
ครับ คุณย่าครับครูส้มจี๊ดสั่งข้าวมันหมูกรอบ1จาน
จัดไป
เฮ้ยมายืนทำอะไรอะเราไม่ดีนะโดนหักคะแนน จัดข้าวมาให้เจสักจานดิ
สั่งเอง
อ้าว
ผมจะนำข้าวให้ครูส้มจี๊ดเพื่อรับคะแนน
อย่าพูดชื่อครูคนนี้ คุณย่าขาขอที่ขาย1จานค่ะ
สั่งไม่ถูกไม่ขายจ้ะ
เอาใช่คุณย่าขายอะไรวะ
ผัดกะเพราไก่ไข่ดาว
เอ้าแต่ฉันเห็นเป็นหมูกรอบอ่ะ
อ้าวคุณก็เห็นนี่
อ้าว คุณย่าค่ะหนูขอหมูกรอบ1จานค่ะ
สั่งไม่ถูกอีกแหละ
เอ้าใช่หมูกรอบอะไรวะ
ข้าวมันหมูกรอบนี่ข้าวมันหมูกรอบนี่ผมบอกข้าวมันหมูกรอบข้าวมันหมูกรอบ
ลูกอมสักเม็ดไหมเจ็บคอ
ก็ดีนี่
เอ๊ะเอาชิ้นไหนดีล่ะ ชิ้นนี้ดีกว่า ไข่หนึ่งลูกเราอย่าไปขี้เหนียว ใครชอบกินผักชีก็แถมไป วันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะจ๊ะหมูกรอบอ่ะ น่ากินเวอร์เวอร์ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ
สวัสดีค่ะครูส้มจี๊ด
ไหว้ให้มันสวยๆหน่อย แล้วจะมางอนครูทำไมคะ ความจริงก็คือความจริง
ได้แล้วครับครู
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ยินเหรอคะ เขาเรียกครู
ไม่ได้ยินเหรอ
น้ำซุปร้อนๆตุ๋นกับซี่โครงไก่
น้ำซุปครับครู
ไม่ได้ยินเหรอ เขาเรียกครู
ไม่ได้ยินเหรอ
โอ้โห สวยงามแบบนี้ต้องโชว์ให้เพื่อนๆดู
เวลากินไม่มีใครเขาถ่ายรูปกันหรอก
ไม่สนใจ เอ๊ะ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 
ถ่ายติดหนูฟ้องนะ
ไม่สนใจ
ต่อไปของหนูแยมโล สวยงามจริงๆ หมูร้านเจ๊แก้ว ตามด้วยไข่ต้ม ผ่ากันแบบนี้แหละ วางลงไปให้มันสวยงาม น้ำจิ้มแจ่วเจ้มจน ผักชีโรยหน้าลงไป น้ำซุปต้มกับกระดูกชิคเก้น ฟันฉุยๆ อ้าว คนส่งข้าวไปไหนกันหมดเนี่ย คงต้องเป็นญาติแล้วล่ะ
ยำโล ยำโล โอเค โอเค เดี๋ยวคุณครูเลี้ยงข้าวนะคะ
ขอบคุณค่ะ ครูเป็นคนที่จิตใจงามงาม
เด็กพวกนี้นี่
ขอบคุณค่ะคุณย่า
ค่ะ
โอ้โห เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรน่ารับทานจังนี้
ขอสองเลยละกัน
ใจเย็นนะคะนักเรียน กินเยอะ เดี๋ยวไปลงที่พุงหมดนะคะ
บุลลี่บุลลี่ คุณครูเลี้ยงหนูเดี๋ยวหนูหยิบช้อนให้นะคะ
โอเค ถือว่ามีมารยาทอยู่
เจเอลโลไม่กินเผ็ดเอาออก กินเลยดีกา
เดี๋ยวเขามีซอสหวาน
หนูลดความอ้วนอยู่ค่ะ
เรากินหมูกรอบเนี่ยนะ
ค่ะ จัดไปก่อนเลยสองตัวนี้ ไม่มีค่ะแล้วรู้สึกเหมือนขาดอะไรเลย
ก็กินสิ
ชุบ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 
แหมจี๊ดบ้าง
หมูคุณยายนี่กรอบกรอบนะคะ
อืม ใช่ใช่
หยุดไม่อยู่แล้ว ร้านนี้ชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ FC
ยาวไปยาวไป เธอเนี่ยไม่รู้จักน้ำจิ้มแจ่วแห่งความอร่อย
หนูไม่กินเผ็ดค่ะ ทางบ้านหิวข้าวกันหรือยังคะ
หิวสิหิวสิกินด้วยกันไหมล่ะ
น้ำเนิ้มรู้จักไปเสิร์ฟให้ลูกค้าหรอก
ครับผม
เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนะซาซา
เด็กชายกายน้ำอัดลม2 ขวดค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ถือลองเหมือนเตรียมไว้เลยนะ
ไม่เยิง
เอ๊ะทำไมเด็กๆชอบกินน้ำอัดลมกันนะ
ก็มันชาสดชื่น
แบบนี้เหรอ
ต่อเนื่องไปเลยแป๊บเดียวจะเบิดจาน
ครูมั่งสิ เอกินแบบจืดๆก็อร่อยดีนะ
เขาไม่ได้เรียกว่าจืดค่ะ เขาเรียกแบบว่า original ค่ะ
original โอเค จุ๊บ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 
แชบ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 
แข่งกันดีกว่า
มาเลยค่ะ
คุณย่าสวัสดีค่ะ หวาฉันย่อต่ำกว่า
หนูลี่นี่ย่อสวยเหมือนหนูนิดเลย
อ้าว เธอไม่มีวันชนะนางเป็ดหรอก พอดักกี้อะหนึ่งเดียวในใจคุณย่า เออ อันนี้จริง
สวัสดีพวกเธอ วันนี้มากินข้าวกัน ขายข้าวมันหมูกรอบ
ไม่ซื้อหุ้นแล้วเหรออ้วน
เดี๋ยวคุณย่าด่า
เออเมื่อกี้หนูหายไปไหนมาลูก
เจ้าอ้วนมันไป
เฮ้ เมื่อกี้ขึ้นไปรับออเดอร์เฉยๆครับ
ไม่ได้ขึ้นไปซื้อหุ้นเหรอ
หุ้นเฮิ่นอะไร
หนูมีหุ้นด้วยเหรอลูกนี่หนูก็รวยแล้วสิ
เมื่อกี้แกล้งพวกมันเฉยๆครับ
คิดว่าหนูรวยแล้วก็ดีใจด้วยครับ
ครับพูดมากนะเจ้าลี่เดี๋ยวไม่ให้กินข้าว
งั้นพวกเรากลับ
พูดใจเย็นใจเย็น
สองจานนะหนูสองคน
ค่ะ
จ้า
เกือบไม่ได้กินข้าวแล้ว
งั้นพวกเรากลับ
อ้าวใจเย็น
น้ำซุปหอมหวาน เจ้าอ้วนถือจานข้าว
ครับ
เจ้าชายถือน้ำซุป
ครับ
ถือดีๆล่ะ
ลี่ได้แล้ว
ของกี้อ่ะ
ลี่มันตัวเล็กให้มันกินก่อน
เอ้าบูลลี่นี่ โชคดีนะเกิดมาเป็นคนตัวเล็กไม่ตัวใหญ่เหมือนเจ้ากี้
เอ้าบูลลี่ฉันอีก
ไม่ด่าเป็นบูลด็อกก็ดีแล้ว
เฮ้ยฉันไม่ใช่หมาหน้าย่น
อุ้ยน่ากินเวอร์ช้อนมาสิ
หยดรอกี้ก่อน
เป็นเช่นนั้น
ใส่ขิงกะลาผักชีข้าวมันร้านเจ๊แก้วหอมจริงๆจานของหนูปุกกี้เสร็จแล้วจ้า ชายกายถือข้าว
ครับ
เจ้าอ้วนถือน้ำซุป
ครับ
เดินดีๆอย่าไปสะดุด
ปล่อยเจ้ากี้
ของปุกกี้ได้แหละ
นี่น้ำซุป
อ้าวคุณย่าคะจิ้มแจ่วหนูไม่มี
บุคคลที่ถูกลืม
โอ้อย่าบ่นเลยนิดๆหน่อยๆขายถูกอยู่แล้วอะ
น้ำจิ้มหวานราดแบบโค้งๆน้ำจิ้มเผ็ดเทให้หมด
เอ้ยไม่ต้องยุ่งสิเดี๋ยวกี้ทำเอง น่ากิน
มันเด่นกว่าฉันไม่ได้ละ นี่
เฮ้ย เอามา
ไม่ สูตรใครสูตรมันโว้ย ข้าวนุ่มมากเลยกี้
ไม่ต้องพูด
จิ้มมา นี่คือหน้าจักกี้ แล้วกินมันเข้าไป
ร้ายเหลือตัวเนี้ย
ตักข้าวด้วยนิดนึง เดี๋ยวไม่เท่ากัน
นี่คือหน้าเจ้ารี แล้วจิ้มมัน เคี้ยวมันให้แหลก
ฉันไม่เป็นไรหรอก
ข้าวคำโตโต ทำไมอร่อยอย่างนี้
เฮ้ย เรากินน้ำซุปก่อนมัน
อ้วนผอมน้ำหน่อยดี
ข้ากินน้ำซุปก่อนแล้วโว้ย
เฮ้ยแค้น
2 ขวดลีกี้ ได้แล้วนับ
อุ้ยข้ากินน้ำก่อนเว้ย
โลกกินกันเป็นเด็กๆ ผู้ใหญ่เขากินกันแบบนี้
เฮ้ยงุนงิดงุนงิด
มีตังจ่ายเปล่าเราอ่ะ
เฮ้ย นี่คุณหนูปุกกี้นะ
ฉันเจแพรรี่นะ
ไม่ได้ถามสแลนตลอด
บังอาจด่าฉันเหรอ ฉันต้องกินหมูชิ้นนี้
แล้วนางเป็ดไปไหนอ่ะ ไม่เห็นลงมาที แล้วทำไมไม่พูดอ่ะ
ก็คุณบอกฉันไม่ต้องพูด
เฮ้ย พวกเองมากินข้าวไม่ชวนกันเลยเหรอ สวัสดีค่ะคุณย่า
ดักกี้มาและลูกพี่เองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นลูกพี่ค่ะ
ดักกี้ไง
ใครบอก
หมูชิ้นแค่นี้กินให้มันหลุดปากเจ้าเด็กน้อย ดูฉันนี่
ได้ข่าวว่าคุณย่าขายข้าวมันหมูกรอบเหรอคะ
จ้าหนูนิด
หนูขอสั่งหนึ่งจานค่ะ
ได้ค่ะ โยเวลขำมากเลยค่ะ
คุณย่านี่เก่งภาษาอังกฤษมากเลยนะคะ
หนูนิดนี่น่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะคุณย่า
เป็นอย่างเดียวที่เองพาเห็นตรงกัน
เนี่ยสองคนเนี่ยทำไม่น่ารักเลย
ใช่ค่ะ
วันหลังหนูนิดสอนเขามั่งนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ
ย่อสวยสวย <laughs> อย่างนี้ต้องแถมข้าวให้เยอะๆ ของนูนิดน่ะลืมไม่ได้หรอกน้ำจิ้มอ่ะ เพราะน้องเขาชอบทานเผ็ดนะคะท่านผู้ชม
จะหมดแล้วโว้ย
วายพวกรีบกิน
ไม่รู้อะไร รู้แลรู้แลอย่ามาแผนเยอะนะ
เฮ้ยลี่เข้าไปก่อนนะเดี๋ยวน้องเป็ดมาไม่มีที่นั่งอ่ะ
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
เอ็งได้คะแนนจากคุณย่านะ
โอเค เราจะได้ไม่โดนคุณย่าด่าขอบใจเก้
กี้มันรีบวิ่งไปไหนอ่ะ มันรีบไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องยุ่งหรอกนะ
นี่ข้าว
อุ้ยขอบใจอ้วน
นี่น้ำซุปจับ
ขอบใจผอม
เฮ้ยราคาเท่าไหร่อ่ะ
ข้าว40น้ำอีก10 บาทกลายเป็น50
เฮ้ยราคาดี
ดีแน่นอนเพราะเองต้องจ่ายคนเดียว
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
เปล่า
เออเดี๋ยวกินเสร็จข้ากลับแล้วนะ
เดี๋ยวคุณย่าก็บ่นว่าไม่นั่งเป็นเพื่อนหรอก
เออนั่งเป็นเพื่อนก็ได้
ถ้ากินอ่ะน่ารักเนาะ
คนกินก็น่ารัก FC บอกมา
ตีโค้ง
ฉันทำเป็นแล้ว
ให้อภัย ถ้าสดน้ำซุปเองนี่น่ารักเนาะ
ใครๆก็พูดอย่างนั้น
ต้องชมมาหน่อยค่ะให้มันใจ
พูดกับใครอ่ะ
เปล่า ซื้อมิลอก็ได้นะ
รอสิมาถึงขนาดนี้แล้ว
หยิบผักขึ้นมากินเลยหนึ่งต้นทางบ้านกินผักด้วยนะคะแข็งแรง ไข่จุ่มซอสหวานคือรือไหม
ถ้ากินอ่ะห่างกับฉันเยอะความสวยอ่ะ
จ้า นี่ นอน
คำพูดเยอะ
หวานปะทะเผ็ดเกิดอะไรขึ้น
เกิดเป็นเป็ด
อ้าว เขาเรียกกินแบบโบ๊ะบะไม่พูดเยอะ
มันมาที่หลังแต่มันเด่นแต่ไม่เป็นไรฉันสวย
จ้าคนสวย
ฮะว่าไงนะ
คนสวย
เหมือนหิวอะ
ก็คนหิวอะ เพื่อนอ้วนน้ำหน่อยค่ะ
โหสั่งได้เปลือกมาก
ครับคุณลูกค้าน้ำได้แล้ว
ขอบใจมากนะเพื่อนอ้วนจะกลับไปก็ได้นะไม่ว่าหรอก
นั่งรอขนาดนี้แล้วจะกลับทำไมล่ะ รีบกินเหมือนจะไปไหน ไม่หรอกมั้ง
เป็นแบบที่เอ็งคิดนั่นแหละเจ้าหนู
จะมีถึงผมไหมครับคุณย่า
ย่าเก็บไว้ให้แล้วหลานอ้วนของย่าเนี่ย
เจ้าอ้วน เอ้ยคุณติน เมื่อกี้ค่าข้าวของฉันกับครูส้มจี๊ดลืมจ่ายอ่ะ
วันหลังหัดมีความซื่อสัตย์บ้าง
นี่ไงความซื่อสัตย์เนี่ยเอามาจ่ายแล้วไง
จ่ายช้า วันหลังอย่าให้เห็นอีกนะ
เอ้าคือฉันต้องหายตัวไปแบบที่ธานอสดีใช่ไหม
ใช่
เจ้านี่ดูหนังเยอะเกิน
เฮ้ยโลหาย
โอ้ยฉันนั่งลงมา
อิ่มแล้วใช่ไหม จ่ายตังค์ของใครของมันนะเว้ย เฮ้ยนางเป็ดหายท่านผู้ชมขามันหายหัวไปไหน
แต่ที่รู้ๆแล้วก็3จานนางเป็ดของเธอแล้วก็ของปุกกี้รวมกันเป็น150
150เลยเหรอ
ถั่วต้ม
ถั่วต้มไม่กิน
อย่ามาตลกจ่ายมา
เจ้าดักกี้กับเจ้าปุกกี้
เดี๋ยวทอนให้50 บาท
เออต้องทอนอยู่แล้วใช้อีกหลายวัน ทำไมถึงทำกับลีได้ อ้วนไม่ครบขาดอีก10 บาท
อ้าวนึกว่าจะให้ติ๊บ
ไม่มีติ๊บ
อ้าว
สักวันฉันจะเอาคืนพวกมันให้ได้
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ขายข้าวมันหมูกรอบสู้ชีวิต บุลลี่บุลลี่
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องตินตินเองครับ
หายไปไหนมาเราอะ
ปวดต้อง
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ